ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้ กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับ พระ เนื้อเมฆสิทธิ์วัดอนงค์พิมพ์ซุ้มรัศมีนะครับ ซึ่งเป็น พระที่ สุดยอดหายากอีกพิมพ์หนึ่งเลยนะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ ครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า พระวัดอนงค์เนี่ยนะครับเป็นพระ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อที่ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ถูกสร้างโดย เนื้อโลหะนะครับที่กำกับโดย คาถาอาคมนะครับ เป็น โลหะที่เรียกว่า อิทธิวัตถุนะครับ ซึ่งพุทธคุณเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นนะครับในเรื่องของการ ค้ำหนุนดวงชะตามิให้ตกต่ำ นะครับ ทำอะไรก็มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ ว่ากันว่านะครับ พระ เนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยนะครับสามารถที่จะ บอกนะครับในเรื่องของ ดวงชะตาได้นะครับ ถ้า หม่นหมองก็ดวงชะตาก็จะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าถ้า เขียวเป็นปีกแมลงทับเลยเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่า อยู่ในช่วงดวงดีนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเรื่องของ ดวงนะครับก็ขึ้นอยู่กับ การกระทำของ ตนเองนะครับด้วยนะครับ ครับเข้ามาในเรื่องของพระนะครับ ครับพระ วัดอนงค์นะครับ พิมพ์ซุ้มรัศมีเนี่ยนะครับ เป็นพระ ประทับนั่งนะครับ ปาง มารวิชัยนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็มีรัศมีนะครับ ด้านข้างๆด้านข้างนะครับ เป็นลักษณะของพระที่ สร้างทีละองค์นะครับจะเห็นว่าเป็นการ เทหยอดแบบหยอดขนมครกนะครับเนี่ยนะครับ มี รอยบุ๋มอยู่ด้านหลังนะครับ แสดงว่าเทจาก ด้านหลังนะครับลงแม่พิมพ์ด้านหน้า เนี่ยนะครับแม่พิมพ์ เป็นแม่พิมพ์ด้านเดียว นะครับ ลักษณะ ของ เนื้อพระนะครับก็มี สีเขียวอมทองนะครับ นี่นะครับ ตามซอกลึกนะครับก็มีในเรื่องของ คราบเบ้านะครับ แล้วก็มีรอยตะไบอยู่ตกแต่งอยู่บางส่วนนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ครับนี่เป็นภาพรวมองค์พระนะครับ เรามาศึกษาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราศึกษาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ พระเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยนะครับเป็นพระที่ ถึงปัจจุบันนะครับก็มี อายุกว่า 80-90 ปีนะครับเกือบ100 ปีแล้วนะครับ ก็เป็นพระเครื่องเนื้อโลหะนะครับ ที่สร้างด้วย กรรมวิธีนะครับที่ เรียกว่าการเล่นแร่แปรธาตุนะครับในสมัยก่อนนะครับ จนได้ เนื้ออิทธิวัตถุนะครับที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวนะครับ ท่านจะสังเกตนะครับเห็นการ สะท้อนไฟเนี่ยนะครับ เหมือนปีกแมลงทับนะครับซึ่งก็ เป็นลักษณะ พิเศษนะครับของเนื้อโลหะนี้นะครับ อันนี้องค์นี้ก็เป็น สีเขียวอมทองนะครับ คราบสนิมนะครับที่เห็นนะครับสีดำเนี่ยนะครับลึกลงไป คือ คราบเบ้านะครับเกิดขึ้นจากการหล่อนะครับ สนิมสีแดงนะครับที่เรียกว่าตากุ้งนะครับ ก็เกิดขึ้นจากทองแดงซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในการ ผสมเนื้อโลหะนะครับ ด้านข้างนะครับปรากฏรอยตะไบนะครับ ท่านสังเกตนะครับโดยรวมเนี่ยลักษณะของเนื้อโลหะเนี่ยนะครับ มีความเซ็ตตัวนะครับแห้งเก่า นะครับ มีรอยยับย่นนะครับซึ่งก็เป็นรอยที่ เกิดขึ้นนะครับตามธรรมชาตินะครับ ของการหล่อ แบบโบราณนะครับก็มีรอยยับย่นนะครับเนี่ยนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเห็นชัดนะครับ เนื้อในนะครับเป็นสีเขียวนะครับ เนี่ยนะครับเวลาสะท้อนแสงไฟนะครับสวยงามมาก หลวงพ่อทับนะครับท่าน สร้างพระไว้หลายแบบนะครับมีทั้ง ที่รู้จักนะครับที่เป็นแบบฉบับของท่านนะครับก็คือ พระปางซ่อนหานะครับ แล้วก็ พระปิดตานะครับ ลูกอมนะครับ ส่วนพระพิมพ์อื่นๆเนี่ยนะครับก็มี ทั้งที่เป็นพระพิมพ์ ของ หลายวัดนะครับซึ่งก็มีเนื้อโลหะ ที่เป็น เนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยนะครับ เช่นหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับอันนี้ก็ มีพิมพ์ประภามณฑลเนี่ยนะครับก็เป็น เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับซึ่งก็ เข้าใจกันว่านะครับเป็นการ แลกเปลี่ยนวิชากันนะครับระหว่างหลวงปู่สุขกับ หลวงพ่อทับนะครับซึ่งก็ ถือเป็นเรื่องปกตินะครับของ เกจินะครับแต่ละท่านก็จะมีการศึกษาแลกเปลี่ยน วิชากันนะครับก็อาจจะมีการใช้ พระพิมพ์นั้นพิมพ์นี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ อาจารย์ผู้สร้างนะครับ สำหรับพิมพ์นี้นะครับก็เป็นพิมพ์ที่ พบเจอได้น้อยนะครับเป็นพิมพ์พิเศษพิมพ์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ ซุ้มรัศมีนะครับ ก็เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่านะครับวันนี้นำมาให้ท่านได้ชม นะครับเพื่อเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะพยายามนำพระเครื่อง ที่ทรงคุณค่ามาให้ท่านได้ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ท่านสามารถติดตามงานของผมได้ในชื่อ Worapas Boonmun และศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือ คู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสม หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระเครื่องทุกองค์ ครบทั้ง6มิติ ให้ท่านได้ศึกษา ครบทุกมุมมอง หนังสือพระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล ศึกษาเจาะลึกเกี่ยวกับพระพุทธชินราชใบเสมา หนังสือเบญจภาคีพระยอดขุนพลเนื้อชิน หนังสือรวมภาพพระเครื่องคุณค่าเหนือกาลเวลา หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร เรียนรู้เจาะลึก พระปางลีลาเมืองกำแพงเพชร นิตยสาร A Amulet Online นิตยสารสื่อกลางการศึกษาสะสม ปล่อยเช่าโชว์สำหรับคนรักพระเครื่อง หนังสือพระเครื่องกับนักบริหาร นักบริหารที่ชื่นชอบพระเครื่อง เราสามารถเรียนรู้พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ได้ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ หนังสือท่องไปกับมือถือ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นผลงานเพียงบางส่วน ท่านสามารถติดตามงานของผมได้ในชื่อ Worapas Boonmun ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ มุ่งหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งหวัง ดังปรารถนาทุกประการ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ